ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านครับผม สวัสดีช่วงเช้าครับ อ่า มาดู คันที่อยู่ที่บ้านครับว่า ทำอะไรไปบ้าง หรือหมดสักเกลี้ยงครับ ไม่เหลือเลย เกลี้ยงตับ หรือหมดแล้วครับ เดี๋ยวมาดูครับ ว่าเหลืออะไรไปบ้าง นี่ ดูสภาพครับ เอามา เอามาลื้อครับ รถก็ รถก็ทำงานได้ครับ รถทำงานได้ ขับได้อะไรได้ แต่มาลื้อเก็บครับ นี่ ซ่อมมันต้องซ่อม แบบนี้ครับ เก็บรายละเอียดมันต้องเก็บแบบนี้ครับ นะ เก็บแบบนี้ แล้วแต่ความชอบครับ ว่า แต่ละ คนจะเก็บรายละเอียดของรถแบบไหนครับ แต่สำหรับผม ผมจะเก็บแบบนี้เลยนะครับ ถอดผมจะถอดออกให้หมด ล้างเสร็จปุ๊บแล้วก็ เก็บสีครับ ตั้งแต่พื้นพื้นเฟรมนะครับนะ พื้นเฟรม ถอดออกให้หมดแล้วประกอบใหม่ทีละชิ้น ดูสภาพครับ จะย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ ดูครับ หรือออกหมดนะครับ ไม่เหลือเลย นี่ครับ เก่านอกเก่านอก ตัวนี้จะมีตัว ปรับ control อยู่ครับ มีตัวปรับ control อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะถอดออกครับผม นะ เดี๋ยวจะถอดออก เพราะมัน มันรกครับ มันรก เก็บไว้ก็ รกมาก หรือว่า อีกอย่างหนึ่งก็ อาจจะไม่ได้ถอดออกนะ แต่ แต่จะใช้แค่เอ่อ ใช้สายแค่สี่เส้นครับ ที่วนมาจากนู่นแล้วเข้านี้ วนมาจากมือโยกเราอะแล้วก็เข้าตัวนี้ สี่เส้น ออกไปสี่เส้นครับนะ เพื่อไว้สลับเอ่อสวิงกับอาร์มครับสี่เส้น ตัวอื่นก็จะถอดออกให้หมดครับ แล้วก็อุดไว้นะอุดอุดรูไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูลายอีกทีหนึ่งครับ ว่าจะเป็นยังไง ต้องดูลายอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง ตอนแรกว่าจะไม่ถอดมอเตอร์สวิงครับ แต่ดูครับอือนี่ครับ สภาพด้านในครับ ดูครับ เละหมดเลยนะครับ สภาพด้านใน สภาพด้านในเละเลย เดี๋ยวถอดเดี๋ยวถอดน็อตนี้ออก ถอดน็อตนี้แล้วก็น็อตตัวใหญ่นี่ครับ ต้องเอาออกครับเพราะเดี๋ยวจะเปลี่ยนซีลชุดนี้แล้วก็ล้างพวกลูกปืนครับนะ เพราะมันสภาพมันไม่ไหวครับ ถ้าเราไม่ล้างเดี๋ยวซีลรั่วแน่นอนครับ ถ้าเอาไปใช้ แล้วก็ลูกปืนอาจจะแตกได้ครับ <coughs> แต่แต่ยังดีที่มีน้ำมันอยู่นะครับนะ แต่ยังดีที่มีน้ำมันอยู่ลมหนาวมาแล้วครับนะแถวบ้านผมมาลื้อครับมารื้อเดี๋ยวทำทำชุดนี้เสร็จก็ จะได้วางทีละชิ้นครับ วางทีละชิ้นน่าจะเป็น น่าจะดูไปน่าจะได้วางเครื่องก่อนทำเครื่องเสร็จวางเครื่องก่อนครับ วางเครื่องก่อน วางเครื่อง อืม หรือว่าจะวางสายไฟดีก่อนครับ แต่ แต่ถ้าวางสายไฟดีทำแคมป์ยึดดีๆก็ผมว่าน่าจะโอเคกว่านะ แต่ถ้าใส่ใส่เครื่องไปแล้ววางสายไฟมันก็จะแคบนิดนึง แต่ถ้าเราวางสายไฟไปไปรอแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดนี้จบเลยครับนะ จบเลย อาจจะต้องวางสายไฟก่อนครับ ถึงค่อยเก็บครับ เดี๋ยวไม่ได้ก็ต้องล้างก่อน ต้องล้างก่อน มันไล่เก็บ ทีละชิ้น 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 ตอนถอดออกมานี่น็อต แท่นเครื่องยึดตัวนี้ ยึดมียึดด้านหน้ามีตัวนี้ตัวเดียวครับ ฝั่งนี้ไม่ได้ยึดเลย ฝั่งนู้นยึดตัวเดียว ฝั่งนี้ไม่มีไม่ไม่ได้ยึด ผมว่าทำไมสตาร์ทเสร็จปุ๊บทำไมเครื่องมันสั่นจังเลย ตึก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 โอ้โห ยอมเลย แต่เวทนี่เสริมสองชั้นมาแล้วครับนะ เหมาะกับการใส่พิเศษแล้วก็บุ้งกีใหญ่ครับ ยังไงก็ไม่กระดกครับ สบายสบายเลยนี่ หนักมาก เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ อืม นี่ครับ โอ้บรรยากาศ ลมเหนือมาแล้วครับ ไม่น่าจะฝนแล้วนะครับผม ดูไปแล้ว อากาศบรรยากาศดีมาก นู่นครับ พวกเครื่องพวกอะไรเอาไปเก็บไว้นั้นหมดแล้วครับนะ พวกเครื่องพวกเพถอดเมื่อวานนะครับ ผมถอดเมื่อวาน อืม ถอดสมุดเกลี้ยงเลยครับ ไม่รู้จะประกอบถูกหรือเปล่านะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ แอร์ ไฮดรอลิก เครื่อง อืม นี่ครับ ต้องทำ ทำให้ถึงครับ ถ้าทำแบบครึ่งๆกลางๆ อย่าทำเลยดีกว่าครับ มันเสียเวลานะ มันเสียเวลา มันแล้วก็อยู่ที่บางคนครับ แต่สำหรับผมมันต้องเอาให้สุดครับผมนะ ต้องเอาให้สุด ต้องเอาให้สุดนะ ทีมงานทรัพย์มหาศาลต้องเอาให้สุด เวลาทำอะไรแล้วต้องทำให้มันดีไปเลยครับนะ ทำให้ดี ทำให้เด็ดไปเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ